แม้ไม่มีใครรู้แต่เรารู้ รู้ว่าเรานั้นทำเพื่อใคร ไม่ว่าวันพรุ่งนี้ มันจะเป็นเช่นไร ก็จะไม่เสียใจ กับสิ่งที่เราได้ทำ
ใช้ให้ประหยัดประหยัดให้คุ้มค่าเงินญาติโยมเขาบริจาคมานะ
ซื้อลอตเตอรี่ plus โหลดนก plus
คือหลวงพ่อก็ทำมาสิบหกปีแล้ว ก็ทำแบบนี้มาตลอด เผอิญว่าจังหวะน้องเขาถ่ายรูปแล้วเขาไปลง TikTok ปกติก็ คนละยี่สิบห้าบาทแรกๆรุ่นแรกๆนะยี่สิบบาทยี่สิบห้าบาทตอนนี้ก็เป็นสี่สิบบาท ด้วยว่าของมันแพงขึ้นปัจจัยตรงนี้ก็ ถ้าพูดตรงๆก็ไม่ใช่เงินของหลวงพ่อหรอกเป็นปัจจัยของญาติโยมที่ถวายมาเป็นปัจจัยที่หลวงพ่อออกกิจนิมนต์ไปฉันตามบ้านได้มาไปสวดมนต์ได้มาไปเทศงานบวชงานศพได้มามันก็เป็นปัจจัยที่ญาติโยมถวายให้กับหลวงพ่อหลวงพ่อเอาปัจจัยตรงนี้ก็มาส่งพวกเขาเรียน กันให้เขากินโรงเรียนกัน ซื้อหาสิ่งต่างๆให้พวกเขา เราพยายามสร้างคนให้เป็นคนดีเพื่อจะได้มีคนดีออกไปสู่สังคม และเป็นการให้โอกาสด้านการศึกษากับเด็กๆที่พลาดโอกาสด้านการศึกษาด้วย ก็ไม่อยากให้เปรียบเทียบกันหรอกพระที่ท่านทำด้านการสาธารณสงเคราะห์การศึกษาสงเคราะห์ หรือการศึกษาเพราะมีเยอะที่ทำความดีแต่ไม่ปรากฏเป็นสื่อ เราอยากให้มองส่วนที่ดีๆมากกว่าส่วนไหนที่ไม่ดีเราก็ไม่ต้องไปมองไม่ต้องไปจำปล่อยผ่านไป ถ้าเราโมแต่ไม่มอง จุดเสียของคนอื่นส่วนที่ไม่ดีของคนอื่นเราไม่ต้องทำอะไรแล้ว นั้นอยากว่าอย่าไปเปรียบเทียบกัน แล้วแต่ละวัดอ่ะก็ศักยภาพไม่เหมือนกันความถนัดไม่เหมือนกัน บางวัดท่านชอบเรื่องการศึกษาบาลีนักธรรมท่านก็จะสนับสนุนตรงนี้เขามีอีกเยอะหลายวัดที่ทำ บางวัดก็ทำเรื่องสาธารณสงเคราะห์ช่วยเหลือคนเจ็บคนป่วยก็เยอะ แต่สื่อไม่เห็นสื่อไม่รู้ บางวัดก็ช่วยเหลือเด็กแบบเนี้ยแบบที่หลวงพ่อทำเงี้ยก็เยอะ ก็อยากให้มองเป็นภาพเลยว่าวัดที่ทำคุณประโยชน์ให้กับสังคมอีกเยอะ เราอย่าไปมองส่วนเสียส่วนเดียวแล้วมาเหมารวม อยากให้มองส่วนดีๆที่พระทำความดีก็มีเยอะที่ไม่ได้เป็นสื่อเป็นข่าว
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ